ช่วงนี้ฝนมักตกตกหยุดหยุดสลับไปมาระหว่างวัน ฉันจึงทำงานในสวนได้ไม่มากนัก ฉันจึงใช้เวลาในบ้านมากขึ้น ฉันเพิ่งย้ายตู้หนังสือขนาดเล็กมาไว้ในห้องนอน เพื่อเก็บหนังสือที่กำลังอ่านให้อยู่ใกล้มือ แต่ฉันไม่ชอบที่เห็นหนังสืออยู่ข้างใน เพราะทำให้ดูมีของเยอะ อีกทั้งคนโดซังอธิบายว่าข้อความจากป้ายฉลากต่างๆในภาษาที่เราอ่านออก ส่งเสียงรบกวนเราทำให้รู้สึกว้าวุ่นใจ ฉันจึงอยากหาอะไรมาปิดตู้หนังสือ เพื่อไม่ต้องเห็นข้อความจากสันหนังสือ และเพื่อถนอมไม่ให้ฝุ่นเกาะหนังสือ ฉันจึงคิดว่าจะเย็บผ้าคลุมตู้หนังสือ ฉันเลือกลายดอกไม้สีเขียว เพราะเป็นสีที่สบายตา ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เหมาะกับห้องนอน ฉันตกแต่งผ้าด้วยลูกไม้เพื่อเพิ่มความน่ารัก ฉันมาอยู่ต่างจังหวัดได้สิบเดือนแล้ว บ้านของฉันอยู่ในสวนมะม่วง ซึ่งตอนนี้ปลูกโกโก้แซมด้วย สมัยก่อนตอนที่การคมนาคมยังไม่ดีนัก ผู้คนแถวนี้มักสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆกันในหมู่บ้าน เพื่อจะได้ช่วยเหลือกันและกัน ไปมาหาสู่กันสะดวก พวกเขาจะออกไปทำงานในสวนตอนเช้า แล้วกลับเข้าหมู่บ้านในตอนเย็น พวกเขามักไม่ค้างคืนในสวน ต่อมาภายหลังการคมนาคมดีขึ้น ทุกครอบครัวมีรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ ผู้คนจึงนิยมสร้างบ้านในสวนกันมากขึ้น รวมทั้งครอบครัวของฉัน ตอนอยู่กรุงเทพ พวกเราถูกรายล้อมด้วยเพื่อนบ้าน ผู้คนในเมืองหนาแน่นเต็มไปหมด ฉันรู้สึกไม่ค่อยเป็นส่วนตัว ฉันดีใจที่ได้ย้ายบ้านมาอยู่ในสวนกว้างๆ มีพื้นที่ส่วนตัว และมันก็เหมาะกับนโยบายเว้นระยะห่างทางสังคมด้วย แต่ก็รู้สึกคิดถึงเพื่อนๆ ที่กรุงเทพเป็นบางครั้ง ฉันลองเอาผ้าที่เย็บเสร็จแล้วไปคลุมตู้ มันพอดีเป๊ะ ฉันรู้สึกว่าห้องน่ารักขึ้น มีความเป็นยุโรปชนบท ฉันอยากดื่มชาสักหน่อย จึงไปต้มน้ำ ฉันพยายามแกะฉลากออกจากของใช้ต่างๆ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะไม่ต้องการให้ข้อความจากฉลากส่งเสียงรบกวน ฉันแกะสติกเกอร์บนกาน้ำนี้จนเกลี้ยง วันนี้ฉันดื่มชาใบหม่อนที่ปลูกเอง ชาบางอย่างก็ซื้อมา ขวดใส่ชาส่วนใหญ่มาจากกระปุกแยมที่หมดแล้ว ฉันแกะสลากออกแล้วตกแต่งด้วยริบบิ้นกับดอกไม้ปลอม เพื่อเพิ่มความน่ารัก ฉันอยากทำคลิปรีวิวหนังสือ จึงหยิบมาอ่านทวนอีกครั้ง แล้วจดโน้ตไปด้วย นี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่ฉันทำในวันฝนตก